มาชมความเข้มข้นของละครเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวงกันต่อค่ะ
มาที่ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงคืนนี้กันบ้างค่ะ ใครที่อารมณ์ค้างมาจากเมื่อคืนวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะผลการประกวดเฟ้นหาดาราหน้าใหม่เข้าสู่รอบตัดสินแล้ว ถึงแม้ว่าที่สาวริธิสาและชิงชิงคริษฐาจะถูกฝ่ายเปรี้ยวทัศนียาเล่นเกมร้ายทำทุกทางเพื่อกำจัดคู่แข่ง ให้หลานตัวเองได้รับตำแหน่งนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผล ฟ้าเข้าข้างคนดี ชิงชิงสามารถไปรับรางวัลได้ทัน ขึ้นเวทีไปด้วยชุดบาริสต้าแบบนี้แหละค่ะหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาสักพักที่สากับชิงชิงตัดสินใจเปิดร้านคาเฟ่ในสวนเล็กๆ โดยมีหนุ่มโดนัทภัทรพลและแทนแทนตะวันคอย support อยู่ห่างๆ บรรยากาศเริ่มอบอุ่นจนกระทั่งคู่ร้ายคู่แรงสองคนนี้เดินเข้ามานี่แหละค่ะ
ฟาดฟันกันทุกวันแทบจะทุกซีนที่ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บทก็ยาว เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่เบลรู้สึกว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอน
ติดตามกันต่อคืนนี้อีกสักครู่นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ